สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผมวันนี้ลงมาหน้าครับพี่น้องลงมาหน้า ลอยสมุนลงมาเพราะว่ามื้อนี้ผมสิมาดักหนูนะครับพี่น้องมาดักหนูก็ มาอยู่กลางเว้นนี่แหละเพราะว่า เห็นหนูขวดไว้นะครับพี่น้องหนูขวดเลาะหิมหนองเดี๋ยวมื้อนี้ก็เฮ็ด บ่วงลวดมาดัก เฮ็ดประมาณสิบกว่าหลังนี่แหละ <laughs> แต่ว่าคันมีหนูมันก็สิกินเอ้ยมันก็สิถือกอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่า ห้อยมันขวดผมเห็นห้อยมันขวดไว้อยู่แล้วก็ ทางมันเป็นตะพานนะ เพราะว่าหนูทางผมมันหายากนะครับพี่น้องกัน เห็นหม่องก็ต้องฟ้าวมาใส่ครับพี่น้องใส่สิบ่ยั่ง <laughs> เพราะว่าหนูมันเป็นอย่างที่ดักง่ายนะครับพี่น้องไปก็ดักมาดักถิ่มไว้ดักหันดักเขาเอิ้นเอาหยังมาดักมันมันบ่ เอาไว้ง่ายนะหาหนูบ่บ่เมื่อยนะครับพี่น้องมันบ่ได้เมื่อยบ่ได้เมื่อยคือแบบว่าเฮาลุยเบ็ดลุยหยัง ปัก เอามีบ่วงมีหยังมาปักไว้ก็พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องแต่ว่าผมก็ ผมเห็นหม่องเนี่ยผมบ่ใส่หลายดอกครับพี่น้องผมก็ เห็นหม่องผมก็จังใส่กิน ก็เป็นวิธีแบบบ้านๆเอาให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันจักสิได้บ่ได้นะครับแต่ว่า หม่องมันงามแห้งเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันเดี๋ยวไปใส่น้ำกันเลยครับผม ลุยกันครับ <laughs> มาถึงแล้วพี่น้องโอ้แดด แดดอยู่ครับพี่น้อง ลวดมีทั้งสองเซนสี่เซนสามเซน เดี๋ยวขอแต่งก่อนครับมันจะแต่งยากจังหน่อยเพราะว่า อันนี้สี่เซน เบอร์หน่อยสุดนะครับใส่เบอร์สิบใส่สี่เซนเลย คล้ายๆสลิงเลยล่ะพี่น้อง มันจังบ่ขาด ใส่แล้วครับเดี๋ยวไปใส่กันผมหมายไว้เลยได้ครับพี่น้อง นี่ครับผมลวดผม ใส่บ่คือหมูเลยผม นี่แหละครับสูตรผม มายามตอนใดก็ได้ครับ <laughs> ผมมีแนวมาเอาไปก่อนกันมันถึกนะครับพี่น้อง มันบ่ค่อยขาดอ่ะ เปอร์เซ็นต์ขาดหน่อยครับพี่น้อง เบิ่งที่ห้อยมันมาขวดเล่นนะครับพี่น้องห้อยมาขวดเล่น เห็นไหมครับ ยิ้มน้ำเลยนะ เดี๋ยวผมจะใส่ไปนี่คือมีไข่มีคล้องมานี่นะครับ มีคล้องมานี่ ครับเอาหมายไว้แล้ว ใส่เลยครับบัดนี้ ผ่านก็ต้องโดนแล้วพี่น้อง ลงไปเลย ครับเรียบร้อยแล้วครับ หลังแรก นี่ก็เป็นอีกหม่องมันขวดนะครับพี่น้องมันขวดกินนะ เห็นไหมครับนี่หม่องมันขวดกิน หม่องนี้ยังใหม่ๆอยู่ครับเนี่ย ใส่นี่หลังหนึ่งนะครับพี่น้องนี่ หม่องมันเลียนมาหาขวด โอ้ย เสียงยังนอดต่ำรถ นี่ครับผม ต้องโดนสักหลังแม่พี่น้อง ไม้งามเป็นนี่ ตัวนี้เป็นสองเซนนะครับพี่น้อง ลวดมีหลายเบอร์เลยครับ อันนี้ผมใส่สองเซนแต่ว่าเป็นเบอร์สิบสอง บ่คือบ้านคือเมืองเป็นนะครับพี่น้อง เบอร์มีหลายเบอร์ นะ เดี๋ยวไปใส่กันครับบัดนี้ เพิ่งพี่น้อง มันเลียน กัดหญ้าออกมาทะลุนี่เลยครับ เดี๋ยวสิดักไว้นี่ ปากทางออกเลย มันต้องมาต่ำแน่นอนแหละพี่น้องคันมันผ่านมานะ ผ่านมานี่บรอดแน่นอน นี่ครับผมปากหูเลย โอ้ตรงนี้ก็เด็ดอยู่ครับพี่น้องนี่ออกมาจากกอหญ้าเลย มันสิผ่านมานี่แหละกอหญ้านี่แหละพี่น้อง ใส่แบบนี้เลย เสียบหญ้าจังหน่อยนะครับ นี่ครับผม เรียบร้อยครับ โอ้พี่น้องเบิ่งหม่องนี่หนูขามทาง เห็นครับผม ไม้สิแหละครับผมมักมัก ขามทางมาสิ นี่ครับผมขามทางมา เข้านี่ คือหนูขามทาง นี่ครับผมมันเป็นสองวางเลย เดี๋ยวสิดักไว้ทางนี้ครับพี่น้องดักไว้นี่เลย หนูขวมทางหรือว่าหนูขามทาง นี่ครับผม ไม้สีกันพลาดเนี่ยบ่ค่อยพลาดได้ครับ นี่ครับผมหมุนหยามากพี่น้องเอ้ย หมุนหยามากได้ห้องนี่ พี่น้องทิ้งท้ายไปด้วยนี่แหละครับผมเดี๋ยวผมจะใส่ไป อีกจักยังบ่กี่หลังแหละครับเดี๋ยวหาเลาะหม่องใส่เพิ่มครับ เดี๋ยวถามมาลุ้นกันนะครับว่าสิเป็นจังได สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าๆนะครับ เดี๋ยววันนี้สิพาพี่น้องมาเลาะเบิง หนูกันนะครับพี่น้องที่เขาดักไว้เนาะบ่วงลวดไว้ สิบสองสิบสามหลัง <laughs> ใส่บ่หลายดอกครับคันมันมีหนูนะ <laughs> แต่ว่าทั้งผมหนูมันอึดครับพี่น้องหนูหายากสุดได้แต่ละตัว คันพ่อคล้องพ่อมองมันน่ะ พอได้อยู่ได้กินอยู่แต่ว่ามันมันอึด เดี๋ยวมาเลาะเบิ่งกันครับว่าสิเป็นจังไหนเนาะที่เขาใส่ไว้น้ำกัน มาสวยๆอยู่นะครับมื้อนี้ บ่บ่ได้ฝ่าวมาปานใดครับ พี่น้องหลายคนว่ามาสวยมันสิบ่ ขาดบ่ยัง ส่วนใหญ่บ่ขาดนะครับคัน คันมันถือ ไอ้เขาเอิ้นไง ลวดผมที่ใส่สองเส้นสามเส้นสี่เส้นนะครับใส่หลายเส้น เพราะว่าคันหนูตัวใหญ่ก็จังอยู่ครับ หลังจากฝนตกไปมาใส่หนูเลยพี่น้อง ลังกระยั่งครับ เงียบกิ๊บเลย กูมือนี่หาใส่น้ำหิมน้ำครับ <laughs> เพราะว่ามัน ห่อนมันเริ่มลงมาอยู่เลาะน้ำเลยหนู มองได้แห้งๆก็สิบอยู่ข้างโคกปานใดสิลงมาเลาะตีนน้ำนะครับ หมูปลาซิว ซิวหางแดง <laughs> มาใส่ก็มาใส่แบบว่าอัน แดดๆได้เนี่ยพี่น้องมายามก็มายามแดดๆเลย เนี่ยห้อยมันห้อยมันขวด บ่ผ่านเลยตัวนี้พี่น้อง ยังคือเก่า โอ้ย ป้ารอเบิ่งกูหลังเลยครับ <laughs> ใส่บ่หลายดอก ลุ่นน้ำกันไปเลย บ่ถือครับ บ่ผ่าน ยังบ่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าไม้นี่ผมใส่ไว้มันยังอยู่เด้ นี่ก็บ่เรียนเลย มีห้อยขวดอยู่มันน่าจะยังนะ เฮ้ยยังยังคือเก่า ยังคือเก่าแล้วบ่บัวบ่เบียเลยตัวนี้เนาะ โอ้ย เสยไปเว้ยตัวนี้ เสยไปเว้ย ข้างในนั่นก็ยังครับโอ้ เสยไปเว้ยไปเว้ย มันคล้ายๆหนูเป็นตะเลียนนี่พี่น้อง มันบ่ได้ใส่บ่ เอาใส่ดักตั้งพุ่น เขาใส่ดักนี่เด้อพี่น้อง อืม เบิ่งครับผม นี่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  มีรุ่นครับมีรุ่นมีรุ่น ขึ้นนิ่งเถอะล่ะ นี่ครับผมขั้นบ่วง ขึ้นนิ่งเถอะล่ะพี่น้อง โอ้โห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  โอ้ โอ้ย ใหญ่เลยพี่น้องวันนี้ โอ้ โห มึงครับผม โอ้ย ยักษ์ไงครับยักษ์ไง เฮ้ย ตัวนี้ โอ้โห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  ของไงครับ หูน่ะ เปิงครับ โอ้ย เจอยักษ์ใหญ่ครับยักษ์ใหญ่ นึกว่าแมวครับตัวนี้ โอ้โห อ่ะมันหมานมันหมานพี่น้อง ตรงนี้บ่ถือครับ โอ้ ได้ ของใหญ่เลยครับพี่น้องเอ้ย ตรงนี้ก็นิ่งครับ อยู่นี่ก็นิ่ง ตรงนี้ก็บ่ผ่านครับ นิ่งคือกัน รอบเฮาบ่ทันได้ลุ้นนะครับพี่น้องเพราะว่าเฮาก็ใส่ไว้ <laughs> อันนี้มาเลาะเบิ่งหนูโดยเฉพาะเลย ไปเลาะหิมน้ำ <laughs> หลังนั้นก็เงียบครับผม หลังสุดท้ายเลยเงียบกิ๊บ ยอดแล้ว ได้ของใหญ่มาแล้วพี่น้อง โอ้ยนี่ครับผม หมักใหญ่เลยครับตัวนี้ ใหญ่เลย หนูแม่ตัวนี้พี่น้อง หนูแม่ตัวนี้ นี่ครับผมโอ้ย ใหญ่ๆครับ วันนี้ได้ของใหญ่มาฝากพี่น้องแล้วครับโอ้ย พอดีเห็นมันขวดนะพี่น้องผมก็เลยมาใส่ลองเบิ่ง ก่อนหน้านี้ใส่ถิ่มไว้ เทื่อนึงน่ะ ฟังทั้งอีกฟังทั้งพุ่นนะ ได้ตัวหนึ่ง แต่ว่าบ่ใหญ่ซ้ำนี่วันนี้ได้ งามๆเลยครับพี่น้องอุ้ยแม่ใหญ่เลย เพราะว่า เห็นขวดก็เลยเอาเฮ็ด บ่วงมาดักนะ ผมก็สิเฮ็ดบ่วง ผมใส่ลวดนี่ผมใส่หลายเส้นอยู่นี่ครับพี่น้อง <laughs> ขันเบอร์หน่อยแน่ก็ใส่สอง สองเส้นสามเส้นนะครับผมเพราะว่าจึงเหนียว ก็ขาดยากครับขันได้ถือละ ขันบ่อันนั้นอีหลีก็ บ่ค่อยขาดนะครับพี่น้องก็นี่ครับผม วิธีแบบบ้านๆเฮาหาอยู่หากิน ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้องกัน แต่ว่าหนูทั้งผมมันอึดอีหลีอึดอึดแห้ง หาได้แบบว่า พ่อมองนี่ก็คือว่าแบบสุดยอดแล้วครับพี่น้อง <laughs> ขวยเคยหู้เฮ้อนี่แทบสิหาบ่เห็นแล้วครับ บ่ค่อยมีแบบว่า น้ำตรงไห้ตรงหน้าก็ บ่หลายเหลือหน่อย คนก็หาหลายหนูเพราะว่ามันเป็น มันเป็นอย่างที่หาง่ายนะครับพี่น้องดักถิ่มไปก็ได้กินนะ <laughs> กันมันมีหนูแต่ว่าผมก็บ่ได้ใส่หลายนะครับใส่แต่พออยู่พอกินเพราะว่าบ่ได้ใส่ไป ขายไปหยังผมก็หาแต่พอกิน ก็เป็นวิธีแบบบ้านๆก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งน้ำกัน มื้อนี้เฮาถือว่า เฮาได้ของใหญ่แล้วพี่น้องลาบปากอีกแล้ว <laughs> ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ จังบ่พลาดคลิปครับผมคลิปต่อไปสิมีหยังกะทารุณทาเบิงครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ